สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับการ จำลองแมตช์การแข่งขันระหว่าง อาร์บี ไลป์ซิกเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแข่งคืนนี้ครับ ใครเชียร์ทีมไหนก็ ทายผลเอานะครับ นี่ครับไลป์ซิกมาระบบ 4-3-3 ครับ ส่วน ท็อตแนมฮอตสเปอร์มาระบบ 4-3-1-2 ครับ เริ่มการแข่งขันครับเป็นทางด้านสเปอร์เคลียร์เป็นฝ่ายเคลียร์แล้วลงได้ก่อน ไลซิกออกมาทาง ออกมาโดนแย่งได้เอาละ ส่งขึ้นแล้วครับไลซิก ผมไม่ค่อยรู้จักนักเตะเท่าไหร่ครับ ออกมาด้าน ขวาดูจังหวะนี้ โดนตัดบอลได้วีเดเป็นอันเดอร์เวลเลอร์ แฮร์รี่เคน มัน ได้เอาละ ยังครองบอลกัน ยังเจาะกันไม่เข้าแล้วดูออกมาด้านขวาเลยสิ ดูหลักได้อยู่ดูจังหวะนี้ ออกมาด้านซ้าย โดนตัดฟาไว้ก่อนนะ เปิดมา ตรงนี้ออกมาด้านขวาเอ้า ดูซานเชสออกมา โดนตัดได้ครับ โอ้โหโดนได้เอาแล้วโดน1-1ก็รู้สึกประตูโอ้โหขึ้นนำก่อนแล้วเฮลิเคน โอ้เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ออกนำทางด้านไลซิกก่อนนะโอ้โห ในเนี้ย สกอร์ 1-0นะเป็น ทางด้าน แฮร์รี่เคนออกมาขออภัยครับขอเป็นด้านเป็นทางด้านสเปอร์ออกนำ ไลซิก นะครับ เดเลียรี่ โดนดักได้ เอาแล้ว ออกมาด้านซ้ายยัดตรงนี้ยังไม่ผ่านดูแทงดูช่องนี้ผ่าน อ๋อมีโอกาสเปิดตรงนี้ ยังเปิดไม่ได้ ลูคัสโมล่าออกมาให้ลิเคน ดูหลุดมาอีกแล้วเฮลี่ เคน 2-0โอ้โหดูจังหวะนี้ครับ 2-0 จนได้ แฮร์รี่เคนคนเดิมแล้วครับ นี่ครับแฮร์รี่เคน เอาแล้วไลซิกต้องทำไงสักอย่างหนึ่งแล้ว นี่มา ดูยัดต่อมายังทำอะไรไม่ได้เลยครับ ไม่ฟาวเอาละ ไม่ฟาวเหมือนกันดูจังหวะนี้ ยังดักได้เอา ดู เกมสวนทำได้ครับสเปอร์ ยังสวนไม่ได้ สวนไม่ได้ออกมา กองหน้ายังไม่ทำงานครับไลซิกสเปอร์มาแข็งแกร่งมากครับโจเซ่มูรินโญ่จัดแผนมา จังหวะนี้เดเล่อาลี่จับบอลพลิก มาเจอเลยครับ ลูคัสมูล่าโดน ประกบติดดูล้ำหน้าครับ ว่าล้ำหน้าจริงไหม โอ้ล้ำครับล้ำเยอะเลยครับ ดูนาทีที่44ครับยัง ถือว่า ไลซิก เป็นฝ่ายไล่ตามอยู่ครับ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยน เอา ทางด้าน ลงมาแทนเนี่ย ไม่ เอากลางตัวรับลงมาครับ เสริมแดนกลางครับเปลี่ยน2คนแล้วครับ ไลซิกของเรา เริ่มเกมครับ ครึ่งเวลา หลัง ดูว่าไลซิกจะแก้เกมได้หรือเปล่าครับ ยัดมา ยังถือว่ายังพลิกไม่ได้ครับ ไปฟาวเขาครับ เปิดขึ้นมาครับสเปอร์ ดักได้ สเปอร์ซันเชส โดนดักได้เอาละ มีเวลาเปิด ดูจังหวะเปิดต่อ มาโคกย้อนสอนตรงนี้เอาละตีไข่แตกได้ครับ ของตี้ครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยครับ นี่ครับ สวยเลยครับเดี๋ยวดู ภาพช้าอีกมุมหนึ่งครับนี่ครับ ตีไข่แตกได้แล้วครับสำหรับของไลซิก เอาตักบอลได้ตักบอลได้ดูช้าครับ ดูแก้ไขมาได้ดีแก้ไขมาได้แต่ไม่ผ่านลูกนี้ใจเพื่อน เอาโดนดักได้เอาหูยัง เคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่ ได้โอเคได้แล้วชิด มา ยังตัดหน้าได้ โอ้แม่สเปอร์ วันนี้เล่นดีจริงครับ ดู2-1เอาไม่ผ่านครับ เอาละไลซิกตัดบอลได้โอ้โหแทงลูกนี้เพื่อนไม่เข้าใจครับ เพื่อนไม่เข้าใจเอาเข้าด้านหลังกรรมการไม่ว่าอะไร จังหวะนี้ให้มาไม่ผ่านอีกครั้งนึงครับ ดู ยังตัดบอลไม่ได้ จังหวะนี้ วางบอลยาวขึ้นมา ยังเป็นเดเลลี่ดักได้เอาแล้วเกมสวนนะโอ้โห ดักได้อีก โอ้โหติดเซฟ ยังไม่เสียเพิ่ม เปิดต่อมา เอาโมเปลี่ยนทางตรงนี้แฮร์รี่เคนโอ้ยัง โมนี่โอ้โห นี่ฮาเดเลลี่ ดูจังหวะนี้มองชงขึ้นมาเดเลลี่มองจดจ่อ เอาแล้วต้องแก้ไขใหม่เลย กองหลังของ โดนดักได้ เอาเข้าพวดกองหลังเข้าพวดเอาละ จบเกมครับโอ้โหเป็นทางด้าน ทางด้านสเปอร์ครับคว้าชัยได้ครับนัดนี้